สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับ iPhone นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองใช้โหมดปากกาขีดขีดเขียนเขียนนะครับ ผมไม่เคยรีวิวเลยนี่นานะครับ วันนี้เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เราเปิดอัลบั้มรูปมา สมมุติเราอยากจะเขียนข้อความไว้ในรูปใช่ไหม เราก็แตะหนึ่งทีก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรูปนะ แล้วก็ข้างบนนะฮะคำว่าแก้ไขนะครับ กดเข้าไป ก็จะเจอ เมนูแบบนี้นะครับ ไอ้พวกนี้สอนมาหลายรอบแล้วนะครับ พวกปรับสีปรับแสงเอาไม่พูดถึงเนาะ มันจะอยู่ข้างบนครับ มาดูฝั่งข้างบนบ้างนะ ก็จะมีอันเนี้ยดวงตานะครับ ดวงตาก็คือถ้าตาแดงเขาปรับให้ครับ แต่ว่า เราไม่ได้ตาแดงครับ มันก็เลยดูไม่รู้เรื่องนะครับผ่านไปเนาะ แล้วก็นี่มีปากกาอยู่ตรงนี้ ปากกากดเข้าไปครับ ปุ๊บ มันก็จะเป็นกระดาษนะครับ หน้ากระดาษพร้อมที่เราจะใช้ดินสอปากกานะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกครับ จึ๊กเข้าไปนะครับ ลองแตะแล้วก็ลองเขียนเลย นี่ก็เป็นเหมือนแบบ ปากกาหรือดินสออะไรเนี่ย เนาะ เป็นเส้นประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถ้าจะลบใช้วิธี back อันนี้ลอง back ดูก่อนก็ได้ครับ back ปุ๊บ ก็ลบนะครับ เดี๋ยวลองเลือกสีจากตรงนี้ ตึ๊บ พอแตะเข้ามาครับ มันก็จะมีภูการหัวให้เลือกนะครับ เดี๋ยวลองอันตรงกลางแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เฟดนะครับ เฟดความเข้มของสี แล้วก็ลองเลือกสี เอาสีแดงปุ๊บ ปิดไป โอเค เลือกเป็นอันนี้อยู่นะ ระบายปุ๊บ เดี๋ยวลองหนากว่านี้ ปุ๊บ ปุ๊บ หนาไหมเนี่ย หนาไหม ก็หนาครับ เป็นเส้นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นเส้นอีกแบบหนึ่ง ก็ลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆ ลองลากดูนะครับ จริงๆก็ต้องแนะนำให้ซื้อเป็นแบบ ปากกาสำหรับเขียน มือถือนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้ก็ใช้นิ้วก็ลากลำบากหน่อย โอเคนะครับ ถ้าจะลบนะครับ ตรงนี้มียางลบอยู่นะครับ ลองกด ก็กดเข้าไปตั้งค่า นี่ไง ยางลบนะครับ เลือกได้2แบบ ลองลบดู เห็นไหม ลบ มันก็จะลบอันที่เราเขียนไว้นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ต่อไปนะ อันที่2ตรงนี้ครับ เป็นเหมือนไฮไลท์เนาะ มี3แบบ 4แบบ มี5หัวนะครับ ลองลากดู อ๋อ มันก็จะจางๆไง มันเฟดมาแล้วครับ ถ้าไม่เฟดก็เข้มแบบนี้ เห็นไหม อ๋อ โอเค เอาไว้แบบเขียนไฮไลท์ไง เวลาเขียนตัวหนังสือแล้วก็ไฮไลท์นะครับ หรือว่าไฮไลท์ข้อความนะครับ เวลาเราแคปรูปที่มันมีข้อความมานะครับ ผม back กลับก่อน ใช้วิธี back แล้วกันนะ ขี้เกียจลบ ต่อไปครับ หัวแบบนี้ ปึ๊บ อ๋อ เป็นหัวแบบ เนี้ย เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่หัวมันจะเป็นแบบฟุ้งๆอ่ะ เป็นเม็ดๆอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลองเลือกสีอื่นดู ประมาณนี้ เพื่อนๆกำลังดูหัวมันเห็นปะ มันจะเป็นแบบเหมือนดินสออะไรนะ ดินสอดินสีเทียนใช่ไหม โอเคครับ หมดแล้ว หมดแล้วล่ะ นี่ก็ยังลบมันลบไป ก็สะดวกอยู่นะ ไม่ต้องไปใช้แอปไง ไม่ต้องหาแอปนะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ มันเหมือนสว่านเลยอะ คืออะไรอะ อ๋อ มันตัดได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ ให้ผมไม่รู้จริงๆว่ะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เลยครับ มันยัง <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ ต่อไปไม้บรรทัด โอ้ย ไม้บรรทัดครับ วัดได้ด้วย ไม้บรรทัดใช้งงนะฮะ ผมไม่เคยใช้ ยังไงวะเนี่ย ไม่เคยใช้ครับ ต้องขออภัยนะฮะ 2ตัวเนี้ย ต้องขออภัยเลยอะ ไม่แน่ใจเลยครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นการไดคัตก็ไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไรครับ งงเลยทีนี้ ปิดไป มันก็จะมีตรงนี้อีกที่เป็นบวกนะครับ กดเข้าไป นี่คำอธิบาย เนี่ยเอาไว้ตกแต่งแล้ว สวัสดี ภาษาไทยได้ไหม ผมลองพิมพ์ข้อความดูนะ มาไหม อ้าว หายไปไหนอะ คำอธิบาย สวัสดี แล้วก็ เสร็จสิ้น ปุ๊บ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ อะไรของเขาอะ เพิ่มคำอธิบาย มันอยู่ในรูปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมขอลบก่อน สวัสดี เดี๋ยวนะ ลองเสร็จสิ้นไปก่อนนะ ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลยครับ โอ้ งงเลย อันนี้งงเลย อันนี้งงเลย เอาใหม่ ต่อไป เดี๋ยวลองข้ามดู ลองอันนี้นะ ข้อความ อันเนี้ย ข้อความมานะ แต่ว่าไอ้อันนั้นไม่มา สวัสดี ครับ สวัสดีปุ๊บ เห็นไหม ก็มาเนี่ย เห็นไหม พอเรากดตกลงเมื่อกี้มันก็จะฝังไว้เลยนะครับ กลับไปแก้ไขก็ข้างบน ไอ้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เนี่ย กลับไปแก้ไข สวัสดีครับ มา แก้ไขได้นะครับ เลือกฟอนต์ เดี๋ยวลองลบทิ้งได้ไหม ลบทิ้งไปได้ แตะเข้าไปหนึ่งทีก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ อันนี้เปลี่ยนสีได้ ด้านล่างเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ นี่จะเป็นฟอนต์ เอ้ย มีฟอนต์ด้วย ฟอนต์ไทยมีไหม ว้าย ฟอนต์ไทยไม่ได้เรื่องเลยครับ มีอยู่3อันเอง โอ้ ไก่กามากนะครับ เหมือนเอาไว้ให้เขียนอะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย ต่อไป อันอื่น ลายเซ็น โอ้ ลายเซ็นผมเพิ่งเซ็นไว้ครับ จตุรงค์ <laughs> สามารถกดเข้าไปแล้วก็เซ็นใหม่ได้นะ แล้วก็แอดบวกเข้าไว้ บวกครับ แล้วก็ลองเซ็นมันก็จะบันทึกไว้นะครับ เวลาเราใช้รูปอื่นเราก็เอาที่เราบันทึกไว้นะครับ ง่ายดีนะครับ ต่อไป แว่นขยาย เดี๋ยวเราแต่งแบบนี้ มันเป็นแต่งรูปเลยนะเนี่ยนะ เห็นปะ มันก็จะกลายเป็นการแต่งรูปอีกแบบหนึ่งไปเลยอะ <laughs> ชอบ อันนี้ชอบนะครับ แว่นขยายอะ ดี ต่อไป ก็จะเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ อย่างลูกศร เลือกลูกศรเลือกสีได้ไหม ขยับได้ไหม ขยับ วิธีขยับนะครับ เดี๋ยวขอลบข้อความก่อน ลูกศร อ๋อ แตะตรงนี้ครับ ก็จะมีเลือกอีกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะทุกคนนะ เห็นผมเงอะงะก็ขออภัยนะครับ มันหมุนยังไงอะ อ๋อ ตรงนี้ครับ ไอ้จุดเขียวๆเนี่ย อ๋อ มันขยับ เขียวๆมันก็ขยับได้อยู่ โอเค มีลูกศรหลายแบบอะ 2หัว หัวเดียวหลายๆรูปแบบนะครับ เฮ้ย มันดีมากๆนะ เหมือนกันนะเนี่ย คือแบบไม่ต้องหาแอปอื่นอะ ต่อไป กรอบข้อความแบบนี้ ก็ได้อยู่นะ เวลาเราจะเขียนข้อความใส่เข้าไปแบบเนี้ย ได้อยู่นะทุกคนนะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับก็ได้อยู่นั่นแหละ เนี่ย สี่เหลี่ยมได้หมดนะครับ เปลี่ยนสีได้ โอเคครับ หมดแล้วล่ะ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู ผมว่าก็โอเคสำหรับเบื้องต้น แค่เราเปิดรูปมาหรือว่าเราแคปรูปมา แล้วก็อยากจะเขียนก็เลือกปากกาภูกันหัวแปรงแล้วก็เขียน แล้วก็เซฟแค่นั้นแหละครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ไม่ต้องไปมหัศจรรย์มาก มันทำได้เบื้องต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็มีกลุ่มให้เข้านะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆที่อยากจะ support ช่วยค่ากาแฟผมนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์นะครับที่ผมแปะให้นะครับ แล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งนะครับ ผ่านแอปพันธมิตรของผมทั้งหลายนะครับ อย่าง 2 อันนี้ก็จะเป็น Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ โปร 7 เดือน 7 นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะจ๊ะ